สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะช่องพี่พุดน้องเพลงพิณค่ะ
6 ล้อ ฝรั่งมาใช้รถบัสนี่ใช้ 6 ล้อเลยโอ้โห
วันนี้มาโรงเรียนพี่พุธค่ะ พี่พุดไปแข่งกีฬามาแล้วได้แชมป์ระดับอำเภอด้วยค่ะ
แห่รอบสนามฟุตบอล3 รอบไหม
นู่นพี่พุธ
แจกลงไปหน้าโรงอาหารเลยไปหน้าโรงอาหารเลยเพราะว่าวันนี้ผอ.จัดหมูกระทะเลี้ยงทุกคนเลย
ผอ.จัดหมูกระทะเลี้ยง
ไปหน้าโรงอาหารเลยลูกหน้าโรงอาหารเลย
นู่นค่ะนาทีมมาด้วยรถหกล้อพี่พุธอยู่บนรถหกล้อค่ะ
รวมกันไหมรวมกันนะตู ลงตรงนี้ก็ได้ให้เขาลงอย่างที่ลานกิจกรรมก่อนก็ได้นัดหมาย
เออแล้วข้างล่าง แล้วพรุ่งนี้ก็เขาจะจัดวันปีใหม่วันคริสต์มาสนะคะ
นักเรียนรวมที่ลานกิจกรรมก่อนนะครับ รวมที่ลานกิจกรรมก่อน
ดีใจกับเด็กๆด้วยค่ะ วันนี้ผอ.จะเลี้ยงหมูกระทะ เดี๋ยวแม่คงต้องมารับรอบสองให้พี่พุดกินหมูกระทะกับเพื่อนๆไปก่อน พี่พุดกำลังปีนรถลงค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลัง
เราแข่งกัน
ไป
ทีมละ 2 ครั้งนะครับ
จะเข้าไปที่
ครั้งแรกใครแพ
คุณครูผอ. เตรียมไว้นะคะ
้ทีมที่ 3นะครับ
หมูกระทะนะคะ นักกีฬา
ทีมชนะ ไปชิงอันดับ 1นะครับ
เด็กๆกำลังจะเข้าไปกินหมูกระทะกันค่ะ เดี๋ยวแม่คงต้องกลับก่อนแล้วค่อยมารับพี่พุดทีหลัง
วันนี้โรงเรียนเทศบาลนครศรีคึกคักมากนะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ